ครับสวัสดีครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือโบสถ์เก่าเป็นโบสถ์โบราณนะครับบริเวณหน้าโบสถ์ก็มี ซุ้มเสมานะครับและประตูทางเข้าโบสถ์ก็เป็นประตูสองบานผนังก็เป็นผนังแบบปูนแบบเก่าแต่ว่ามีการประดิษฐ์สังขรณ์แบบใหม่นะครับให้มีความแข็งแรงและทนทานขึ้นมาซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับทางวัดยังอนุรักษ์ความเก่าแก่นะครับไว้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่ มีโอกาสติดตามพวกเรามาก็ขอเชิญนะครับมาร่วมสร้างบุญทำกุศลกันที่วัดเสม็ดเหนือมาไหว้พระมาปิดทองพระ นะครับมากราบพระขอพรเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณพระพุทธรูปเก่าแก่ซึ่งเป็นองค์พระประธานนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในโบสถ์โบราณนี้นะครับตั้งแต่แรกเริ่มมาจบจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็มีอายุโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบ ปีแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีความสนใจต้องการอยากทำบุญกับพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทำบุญกับวัดเก่าแก่ก็มาที่นี่นะครับ วัดเสม็ดเหนือ เก่าแก่จริงๆที่นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปโบราณที่มีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่ กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและ กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมใครที่มีปัญหาในชีวิตต้องการแก้ปัญหาชีวิตต้องการอยากดูดวง หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆต้องการอยากให้หลุดพ้นก็ถ้าสนใจก็ โทรเข้ามาหาเราได้นะครับโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก ห้า เก้า สาม หก สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก ห้า เก้า สาม หก สอง อาจารย์นัทหมอโหราศาสตร์หมอดู ปรึกษาเราได้นะครับจากไหนที่เราแนะนำได้เราจะแนะนำให้ปัญหาชีวิตต่างๆก็จะหมดลงนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอาอยู่ที่บริเวณในโบสถ์ โบราณของวัดเสม็ดเหนือเป็นที่เรียบร้อยมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตามวัดไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆการสร้างบุญสร้างกุศลแต่ละครั้งบุญและกุศลและอานิสงส์นี้เราได้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชม ถ้ามีเวลา ให้สนใจใฝ่ในการทำบุญนะครับ เพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อตัวของพวกเรากันเองนี่แหละเราทำแล้วเราได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไหว้พระทำบุญนะครับเราก็ทำกันไป ทำทีละเล็กทำทีละน้อยนะครับยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีผลบุญนี้จะไม่ไปไหนเลยนะครับทำแล้ว ก็จะบังเกิดนะครับ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายช่วยกันทำบุญนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปตามวัดเราก็ไปกันที่เรื่อยๆไปนะครับ วัดนี้เราก็มา วัดเสม็ดวัดแรกเดี๋ยววัดที่สองเราอยู่ที่วัดไผ่ดำแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปที่วัดไผ่ดำนะครับ ก่อนจะไปวัดไผ่ดำเรามาอยู่ที่วัดปราสาทโสพลก่อนตอนนี้เราอยู่ที่วัดปราสาทโสพลนะครับหลวงพ่อพุทธโสธรองค์ใหญ่ เสร็จจากวัดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดไผ่ดำเจริญสุขกันนะครับไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อยิ้มที่มีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ โบสถ์โบราณของวัดไผ่ดำนะครับ เราก็มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ มีความสนใจต้องการอยากทำบุญตามวัดท่องเที่ยวตามวัดถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาที่นี่เราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเรา นำเสนอเกี่ยวกับวัดสถานที่ของวัดอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัด แล้วก็ลักษณะช่วย นะครับทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบและต่อเนื่องต่อไปนะครับโดยการที่พวกเราช่วยกันทำบุญเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ ที่กำลังติดตามพวกเราอยู่ในขณะนี้ติดตามอยู่ที่ช่อง Nut Travel Thai Temple ยังไงก็กดเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ของวัดสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับทางวัด นะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่เพื่อเป็นการ ช่วยเหลือทางวัดช่วยเหลือพระศาสนาให้สืบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายครับถ้ายังมีเวลาถ้ายังมีเวลาเราก็สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ไม่เสียหลายเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พา ผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลกัน ตามวัดตามสถานที่วัดนะครับถ้ามีเวลาแล้วเราก็ ตะเวนไปตามวัดเพื่อเป็นการทำบุญกับทางวัด ไหว้พระนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองส่วนใหญ่ทางวัดก็จะมีไว้ทั้งหมดนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่โบสถ์โบราณ วัดไผ่ดำเจริญสุขเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่ วัดดอนศรีนนท์นะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่โบสถ์โบราณวัดดอนศรีนนท์ก็มีอายุมาถึงร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันสำหรับโบสถ์หลังนี้นะครับก็เก่าแก่พอสมควร เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสก็เดินทางติดตามพวกเรามานะครับ เราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ สถานที่ของวัดและสถานที่ต่างๆของวัด อย่างน้อยๆก็เป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆและผู้ชมที่ อยากทำบุญเปลี่ยนสถานที่ไหว้พระเปลี่ยนสถานที่ นะครับก็ติดตามพวกเรามาที่ วัดดอนศรีนนท์นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆ สำหรับวัดดอนศรีนนท์นี้เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับเดิมทีก็เปลี่ยนชื่อกันมาแล้ว สองสาม เที่ยวแล้วนะครับ วัดดอนศรีนวลวัดดอนศรีนันท์วัดดอนศรีนนท์นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเรียกกันมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้ชื่อวัดดอนศรีนนท์นี้ก็คือถาวรแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยกันติดตามนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ชอบท่องเที่ยวตามวัดไปตามวัดสร้างบุญสร้างกุศลเวลาที่ยังเหลืออยู่เราก็ไปตามวัดตามวานะครับหรือว่าตอนเช้าไปตามตลาดก็มีพระคุณเจ้าเดินบิณฑบาตเราก็ใส่บาตรพระคุณเจ้าตอนเช้าที่ตามตลาดสดนะครับก็ได้บุญได้กุศลมหาศาล พวกเราก็จะพยายามขอเป็นสะพานบุญนะครับ เพื่อ ถ่ายทอดความรู้สึกที่เราได้มีกับพระพุทธศาสนาและไปตามวัดเพื่อเอามาเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ดูกันเพราะว่าพวกเรามีความซาบซึ้งในพุทธศาสนานะครับต้องการอยากทำบุญสร้างกุศลช่วยเหลือทางวัดไปวันๆหนึ่งนะครับเราก็ขอบุญกุศลนี้ เป็นผู้ที่หนุนนำไปถึงภายภาคหน้านะครับ เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ต้องขยันสร้างบุญทำกุศลเราจึงจะได้บุญนะครับเพราะว่าบุญกุศลนี้ใครทำใครได้ถ้าเราทำเราก็ได้ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าบุญกุศลนี้เปรียบเสมือนเงาตามตัวเรายิ่งทำเราก็ยิ่งได้นะครับ มิฉะนั้นเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ร่วมกันทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนะครับผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่าน ทอดสะพานบุญให้ท่านเดินกันแล้วก็ขอให้ท่านเดินไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณโบสถ์โบราณเก่าแก่ของวัดไผ่ดำเจริญสุขนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูป เรียกว่าหลวงพ่อยิ้มนะครับเก่าแก่มาก เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปจนกว่าจะหมดเวลานะครับ เราจะอยู่ด้วยกันโดยประมาณสิบกว่านาทีนะครับสิบกว่านาทีต้นๆเพราะว่า YouTube เนี่ยเราต้องใช้เวลาคลิปหนึ่งโดยประมาณสิบเอ็ดนาทีถึงสิบสองนาทีถึงสิบสามนาทีโดยประมาณนะครับ ถ้ายาวเกินไปเพื่อนๆและผู้ชมก็จะดูกันไม่จบถ้าสั้นเกินไปนะครับ มันก็น้อยเนื้อเรื่องมิฉะนั้น เราก็ กะดูประมาณสิบกว่านาทีกำลังดียังไงก็ติดตามชมกันให้จบนะครับ ถึงแม้ว่าท่านกำลังจะทำงานอยู่หรืออะไรอยู่ก็ตามแต่ก็ขอให้ท่านเปิดเสียงนะครับแล้วเร่งเสียงไว้แล้วท่านก็ไปทำงานไปฟังไปก็เพลินๆดีเราก็บรรยายท่านฟังนะครับบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้ทำนี้บุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้ดูได้ชมในคลิปนี้ท่านได้บุญแน่นอนนะครับ ท่านจะได้บุญตรงไหนท่านจะได้บุญตรงที่ท่านช่วยกันแชร์ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตาม ครับเท่านี้แหละท่านจะได้บุญกุศลมหาศาลเลยนะครับมิฉะนั้น อาจารย์นัทมีหน้าที่เผยแผ่อาจารย์นัทมีหน้าที่เผยแผ่ผ่านทางช่อง YouTube เพื่อนๆและผู้ชมก็ติดตามชมเพื่อเป็นกำลังใจถูกใจและกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเราร่วมกันแชร์นะครับบุญกุศลนี้ไม่ไปไหนยังไงก็ได้กันนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงสิบนาทีเศษๆแล้วก็เหลือไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและผู้ชมนะครับท่านที่เป็นสายบุญที่ชอบดูผ่านทางช่อง YouTube เกี่ยวกับสถานที่ของวัด นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมเพื่อเป็นพุทธบูชากันมาเรื่อยๆนะครับเราชมเพื่อเป็นพุทธบูชากันมาเรื่อยๆบริเวณในโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์เก่าและโบสถ์โบราณจริงๆในยุคสมัยเก่าก่อนก็คือมีชาวจีนมาเป็นผู้ริเริ่มการก่อสร้างโบสถ์ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็จวบจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ยังมี นะครับพี่น้องประชาชนที่มีความสนใจโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณ สนใจความเก่าๆสนใจของเก่าๆนะครับก็มาดูมาชมกันที่ วัดไผ่ดำเจริญสุขนะครับทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าบุญ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานำ พวงมาลัยดาวเรืองมาถวายให้กับองค์หลวงพ่อยิ้มเหลืองอารามเลยนะครับสวยงามมากนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป แต่ละคลิปแต่ละคลิปก็มีทั้งวัดเล็กบ้างวัดใหญ่บ้างวัดเจริญบ้างวัดไม่เจริญบ้างเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนานะครับ สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอาจารย์นัทก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน จะทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาสำหรับที่ท่านทำนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันอีกสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ